คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่องภาวนา ภาวนาแปลว่าการเจริญการอบรมการทำให้มีให้เป็นขึ้น ภาวนาหมายถึงการทำจิตให้สงบและทำปัญญาให้เกิดขึ้น ด้วยการฝึกฝนอบรมจิตไปตามแบบที่ท่านกำหนดไว้ซึ่งเรียกชื่อไปต่างๆเช่น การบำเพ็ญกรรมฐานการทำสมาธิ การเจริญภาวนา การเจริญจิตตภาวนา ภาวนาในทางปฏิบัติท่านแบ่งไว้สองแบบใหญ่ๆคือ 1. สมถภาวนา การอบรมใจให้สงบซึ่งก็ได้แก่สมถกรรมฐานนั่นเองเรียกว่าจิตตภาวนาก็ได้ 2. วิปัสสนาภาวนา การอบรมปัญญาให้เกิดซึ่งได้แก่ วิปัสสนากรรมฐานนั่นเองเรียกว่าปัญญาภาวนาก็ได้ ภาวนาเป็นบุญอย่างหนึ่งเรียกว่า ภาวนาใหม่ คือบุญที่เกิดจากการภาวนา